ผู้ชมสวัสดีค่ะ ดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของTHAMMACHAD ค่ะวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ฉันตื่นเช้าพอสมควรนะคะเพราะว่าวันนี้ฉันมีนัดหมายนัดการกับเพื่อนๆเรา LGBTQIA WXYZ+ นะคะของดิฉันนะคะในการไปร่วมเดินขบวน Pride month นะคะ โอ้ยตอนนี้นะคะเป็นเวลานี่ให้ดูประมาณ10 โมงเอาไม่เช้าดีกว่า คุณผู้ชมมีขอบอกก่อนนะฮะว่านี่คือการตื่นมาแต่งหน้าเนื่องจากฉันตื่นเต้นมากฉันคุยกับเพื่อนมาตลอดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดต้องว่างเนี่ยต้องสักหน่อยนะเราต้องบินกันไปแบบเดินขบวน Pride ที่ต่างประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกไต้หวันพวกเอยใดอะไรนะรู้สึกว่าอุ้ยเทศกาลนี้มันเป็นเทศกาลที่แบบเขาเรียกว่า เฉลิมฉลอง celebrate นะคะให้กับเรา LGBT ด้วยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าก็เป็นเทศกาลที่น่าจะสนุกสนานเจอเพื่อนแบบเดียวกันนะเนาะอุ๊ยใครยืนมองฉันอยู่ข้างหลังอะคะ หน้าคุณครูผู้ชมวันนี้นะฉันจะแต่งหน้าเป็นลุคที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ไม่เคยแต่งมาก่อนแบบลุคนี้ค่ะ เป็นไงครับคุณผู้ชมเห็นชุดแล้วเห็นลุคแล้วก็มาเริ่มเลยดีกว่าไม่อยากพูดมากละไปกันค่ะ วันนี้นะคะมื้อเช้ากินแค่ซีเรียล ตักฟิวกินข้าวปาก ตอนนี้ชุดก็มาส่งแล้วนะคะใหญ่มากครึ่งห้องคือมีแต่ชุดนะคะเป็นแบบสีรุ้งพาสเทลเปลี่ยนแผนนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมากินข้าวเช้ากันก่อนเริ่มกินข้าวเช้ากันไม่ได้อวดเล็บหมอแต่ว่าแบบอยากให้ดูว่าแม่อีฉันกำลังกินข้าวเช้าอยู่นะคะนี่เห็นไหมเห็นไหมคะแม่ฉันกำลังกินข้าวเช้าอยู่ <laughs> เริ่มกินข้าวเช้ากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมจะได้มีแรงในการดำเนินกิจการนะคะเป็นพาเหรดของเราตอนบ่าย 3ที่วัดแขกวันนี้ค่ะไม่ต้องอะไรแบบว่านะ
เขาก็เอาแล้วไม่ต้องใส่ไข่ต้มนะ
บางกอง
เอา
คุณผู้ชม finish look ของวันนี้รีบมากงานเร่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มแล้วเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งเดินทางนะคะชุดอีกชั้นเต็มรถมากไม่ไหวอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอันนี้ต้องขอตัดก่อนถ่ายเยอะมากไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเมารถนะเจอกันที่งานเลยค่ะ และนี่นะคะเราอยู่กันที่พาเหรด Pride ของเราแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่หน้าขบวนคุณผู้ชมเดี๋ยวเดินไปข้างหลังนะคะข้างหลังเนี่ยก็จะมีขบวนอีกขบวนหนึ่งคุณผู้ชมใหญ่โตมากนะคะ ป้ายมาด้วยนะคะวันนี้สมรสเท่าเทียมนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายงานสถานการณ์สดนะคะตอนนี้ฉันย้ายมาอยู่ที่ขบวนสีม่วงนะคะโอ้โหคนเยอะมากให้ดูนะคะเพื่อนของดิฉันแม่ของดิฉันนะฮะมาแบบเต็มมากขบวนยาวไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะคุณผู้ชมนี่แค่สีม่วงนะตั้งขบวนยาวไปถึงนู้นสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกำลังจะเริ่มเดินแล้วนะคะเริ่มเดินแล้วค่ะคุณผู้ชมเดินแล้วนะตอนนี้ ร้อนมากที่สุดอ่ะเริ่มเดินแล้วค่ะคุณผู้ชมไปเดินต่อเดินมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินต่อไปอย่างนี้ได้ถึงซอยสีลมนะคะแล้วก็จบขบวนในวันนี้
ไม่เขาเดินไปถึงจตุจักรคุณเลย
หรอ งั้นเดินคนเดียวไปนะคะคุณผู้ชมเดินต่อค่ะ ยอดค่ะยาวยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
สุนุค่ะโอ้ ขอบคุณค่ะ ใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่นะคะไอ้ทุกคนคุณผู้ชมสุดยอดมากปีแรกยิ่งใหญ่ขนาดนี้ปีหน้าเจอเลยค่ะชุดเบาๆเท่านั้นนะคะถึงจะเดินได้แต่จริงๆสุดยอดยอมใจทุกคนค่ะ
ตอนนี้ก็คือคิวเยอะมากรัดตัวไม่ไหวสัมภาษณ์หมด
เรื่องสมรสเท่าเทียมเลยค่ะไม่ต้องมองเรื่องอื่นไกลนะคะป้ายติดนาทีนี้น้ำอัดลมเท่านั้นนะคะอากาศประเทศไทยสิ่งแรกที่อยากจะขอให้แก้ไขไม่ใช่สมรสเท่าเทียมแล้วค่ะติดแอร์ให้ทั่วประเทศไทย รอดินะคะได้ร้อนมากนะคะแต่ทุกคนสู้ยอมใจมากดูไม่ใช่แค่คนเดินพาเหรดนะคะคนดูก็สู้มาก Happy Pride ค่ะ
ขบวนสีม่วงนะครับ ช่องทำ
มาและระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเดือนมิถุนาเนี่ยถึงเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชุมชนชาวหลากหลายทางเพศอย่างเราๆคุณผู้ชมเพราะว่าเนื่องจากเดือนมิถุนายนนะคะเคยเกิดเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ Stonewall นะคะย่านแมนฮัตตันคือในยุคสมัยนั้นนะคุณผู้ชมพวกบาร์เก้งหรือบาร์อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการที่แบบแอบเปิดขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่แบบเข้าไปอยู่ในบาร์เนี้ยเป็นจำนวนมากแล้วก็จะมีการบุกจับทลายจับของกลุ่มตำรวจอ่ะซึ่งในสมัยนั้นในการเป็นก้งเป็นเก้งอะไรคือไม่ได้นะมันคือเหมือนแบบ feel แบบผิดกฎหมายอย่างเงี้ยผิดศีลธรรมอันดีอันงามอะไรเงี้ยนะคะเวประมาณนั้นคือในยุคนั้นก็จะมีการปะกันฉะกันบ่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจแล้วก็กลุ่มหลากหลายทางเพศ Stonewall ตอนนั้นนะมันเหมือนเป็นการแบบไม่ไหวแล้วโว้ยลุกขึ้นมาแบบฮึบหนึ่งเพื่อแบบว่าฉะกับตำรวจแบบสุดฤทธิ์นะคะคือในครั้งนั้นเนี่ยก็คือเป็นการเรียกร้องเลยว่าให้หยุดความรุนแรงสักทีชีตำรวจชีไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับกลุ่มหลากหลายทางเพศอย่างเราๆนะคือมีการสู้รบกันเป็นเวลา5วันนะคะคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมพวกแบบบาร์ต่างๆบาร์ปกติที่ชายหญิงก็เข้ากันห้ามขายพวกแอลกอฮอล์ให้กับพวกเพศที่สามให้กับพวกเกย์อะไรเงี้ยทำให้ Stonewall เนี่ยเป็นการแอบเปิดขึ้นมาแล้วก็คนเขาก็จะรู้กันในหมู่เก้งหมู่เกย์นะคะว่าต้องไปที่ร้าน1ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะฮะทำให้ทุกเดือนมิถุนาเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึง30เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเดือนแห่งความภาคภูมิใจนะของคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะเนาะ ขอบคุณนะคะค่ะ
1 2 and 3 Thank you very much ครับผม You're very beautiful ครับ
Happy Pride สุดๆ
โอ้ยสุดยอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เป็นคนที่ถ่าย TikTok แล้วก็ถ่าย YouTube ให้กับ THAMMACHAD ในวันนี้นะครับ ยังไงก็ Happy Pride month นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
รายการนะคะยังพูดไม่ไหวเดินไปด้วยพูดไปด้วยมันหอบ
ไหนมา10%ยังไหวอยู่
ยังไหวค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันนะครับ
ลูกไปกี่คนลูกบอกแม่ after party ฟรีหมดเลย
วันนี้นะคะอยู่กับพี่เบลค่ะ
THAMMACHAD ที่แก้
ใหม่ขบวนพาเหรด Pride ท่ามกลางกรุงเทพมหานครค่ะหอมไหมต้นฉบับพี่เบล
ใหม่ Happy Pride
เฮ้ยเลิศเลิศเลิศตัวจริงค่ะของเนี้ย
ไปแล้วนะครับคุณชาชา
เอาอีกได้อีกเดินอีกไม่แม่สวยกว่าหนูอยู่แล้วสวัสดีค่ะ พี่โบ๊ควันนี้มาเดินขบวนพาเหรด
เวลาเราให้ THAMMACHAD เล็บวันนี้ เล็บยาวมาก
เกาะตามไงไอดอล ไม่สู้ใจ
เจอกันนะคะ
โลดทั่ว
นี่เป็นการเดินงาน Pride ครั้งแรกของตูน ใช่เพราะปกติเนี่ยจะเดินบนเวที เป็นนางแบบ
อ่า
น้ำใจอ่ะ และสุดท้ายก็ต้องพายกับต้นสูงก็ต้องพายกับอากาศก็ต้องพายกับทุกอย่างนะคะ Pride เมืองไทยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะถ้าจะมาก็ชุดน้อยๆพอนะคะไม่ต้องชุดแบบพออันนี้คือผ้าธรรมรัฐอยู่ที่ขบวนพาเหรดไทยหมดแล้วนะคะแต่วันนี้สู้จริงค่ะฉันเดินไกลที่สุดในชีวิตแล้วเมื่อวันนี้ happy มากค่ะ Happy Pride
วันนี้มาลุคพี่บ่าวมาในลุคเก้งสมัยใหม่
มาในครั้งนี้อยากรณรงค์เรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สมรสเท่าเทียม
ยังไงแม่
ให้ทุกคนเนี่ยสมรสได้เท่าเทียมกันแล้วก็เรื่องของในสังคมเราเองด้วยอย่าเหยียดคนออกสาว
เลิศแต่วันนี้ไม่ออกเลย
เพราะเรา ไม่ออกเลยครับ
ไม่ออกเลย
ดีใจได้เจอค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Pride นะคะ
เย้สวยมาก
พี่ยันร้อนไหมคะ
ร้อนครับแต่ไม่น่าเท่านอก THAMMACHAD นะวันเนี้ย
ร้อนมากอันนี้คือการแต่งกายที่ถูกต้องนะคะในการมาเดินพาเหรด
ไม่อันนี้ผิดอันนี้ถูก
เหรอ
ใช่
ผ้าหุรัดคือผ้าหมดตลาดแล้วนะคะอยู่ที่นี่หมดเลยเจอกันค่ะคุณผู้ชมเดินต่อไปนะคะสู้เพื่อฝันค่ะ
สามสวยมากขอบคุณ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ว้าว
สวัสดีครับ ขออีกรูปนะครับจริงจริงจริง
นี่อะไรกัน
จริงก็คือวันนี้คนถ่ายรูปกับ THAMMACHAD เยอะมากๆคิวแทบไม่มีว่างเลยนะครับทุกคนก็คือจริงๆก็อยากแบบว่ามีคนมาถ่ายกับเราบ้างแต่ว่าบอกเลยว่าบรรยากาศวันนี้แบบว่าสนุกแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มปริ่มมากๆที่แบบทุกคนได้เข้ามาร่วมรณรงค์สมรสเท่าเทียมกันในวันนี้นะครับนี่ ไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่ค่ะ
เออ
5:51นะคะกระเทยนัดบ่าย 3มา5:00 6 โมงผมก็ตรงเวลานะคะเพราะนัดบ่าย 3ก็มาตรงเวลาเลย
อันนี้คอนเทนต์อะไรอ่ะ
เยอะไปเยอะไปเยอะเยอะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศนะคะของงานการเดินขบวน Pride นะคะมีความสุขมากๆนะคะวันนี้ที่ได้มาเดินขบวนนะคะเพื่อ celebrate นะคะความเป็น LGBTQAI+ นะคะของเราดีใจที่ประเทศไทยนะคะได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาที่ผ่านๆมาคือเห็นแต่ในต่างประเทศนะแต่ปีนี้เรารู้สึกได้ว่าคนไทยเริ่มเปิดเริ่มตระหนักมากขึ้นต่อความเป็นมนุษย์เท่ากันนะคะของ LGBTQIA+ นะคะเพราะฉะนั้นขอลาไปด้วย footage ส่งท้ายนะคะคุณผู้ชมวันนี้เหนื่อยมากๆนะคะขอตัวไปถอดลงชุดก่อนนะคะ Happy Pride ค่ะทุกคน